ปิดร้านเร็วๆ ไปลอยกระทงเนี่ย
เดี๋ยวไหนกิน
เที่ยงคืนกว่าแล้วปิดร้านเลยเร็วๆ เดี๋ยวไม่ทันแล้วเนี่ย ไปไปไป เออให้มันไวให้มันไว
ทำไรวันนี้แกไปไหน
อะไรวะ เหมาดิเหมาดิเหมาดีกว่าเหมาเหมารีบหน่อย ไปไวไปไวไปลอยกระทง เอาเสร็จยังมาเอากระทงตัวเองนี่เนี่ย
ตั้งนานแล้วรอ
กระทงน้อยๆตะมูตะมีนี่เร็วๆไปลอยกัน มาเอาไปเลยกระทงเธอเนี่ย
ตะมูตะมีอะไรเนี่ย
ไปแอบตอนไหนก็ไม่รู้ตะมูตะมีเนี่ย <laughs> หวานเจี๊ยบเชียร์สีหวานเจี๊ยบเลยนะ
ไปลอยกระทง
ไปไป กี่โมงแล้วเนี่ย จะตีหนึ่งแล้วเอาไป
โอ้ยจะตีหนึ่งแล้วเหรอ
เออ
แสดงความปิดร้าน
เออ
ดึกจังวันนี้นะ
ปิดตึกปิดร้านตึกจังวันนี้นะ
ไป
ไปแป๊บนึง ไปไปลอยเขาลอยกันหมดแล้วเราลอยลอยกระทงอ่ะลอยลอยกระทงลอยกระทงกันเร็วก็เชิญน้องแก้วออกมาลำวง
ไปรอ
และไอ้กระทงเนี่ยมันไปเอามาจากไหนตั้งแต่ไหนยังไง
สาวๆให้มาเลยยิงเล่หน้าตานะตะมุตะมิ
โอ้โห หวานเจี๊ยบเชียร์ดีดีนะ
ไปเลยกระทงเอาเลย
สาวๆให้มา
เล่หน้าตาก่อนตะมุตะมิ
<laughs> เดี๋ยวจะโดน
<laughs>
<laughs> ไป พวกเราวิถีชาวเกาะไม่มีที่ลอยก็ต้องลอยทะเลนะทุกคนนะ กระทงนี่ก็ช่างเข้ากับ พี่ชาญหวานเจี๊ยบจริงๆเลยนะ ไม่ติดหรอกกิ่งว่าเทียนอ่ะเออเอา พอลอยปั๊บก็คว่ำเลย <laughs> เอาลุยน้ำลงไปเลยไหม ไอ้ยะไอ้ยะ
เดี๋ยวที่อธิษฐานก่อนดิ
เอออธิษฐานนั่นดับละ
เปลี่ยนดับได้ไม่เป็นไร
ไปลอยวันนี้ให้พี่ลอยนะเดี๋ยวเสือถ่ายให้ ลอยไปเลยคนเดียว อ๋อพี่ชานดูกระทงตัวเองดิ ลอยคว่ำ
ของเราของเรากระทงตามูตามีมากเลย
<laughs>
ลอยไปไม่ถึงไหนตีลมจม
ดูจมแล้วดูน้องของน้องเขาสวยงามนู่นนู่นนู่นดูดิ ดูน้องของเขาน้องน้องเขาสวยงามดูของพี่ชาน
ไม่อย่างว่าเลยขึ้นลมมันแรงของเราเรือเล็ก
<laughs> ครับทุกคน
ถึงอายก็ ถึงพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
อายก็
อายแล้ว
อายก็
โอ้ยน่าเอ็นดูพี่ชานดูดิดูน่าเอ็นดูจังเลยคว่ำยังไม่ทันไปไหนเลยแม่งคว่ำแล้วเอานั่น นั่น คว่ำละ คว่ำละ
หญิงพอแล้วอายก็